ท่านไปโยคาว่าจอทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารภเรื่องเจโตบริยา,ยานเจโตบริยา,ยานก็คือทิฏฐิุยา,ยานซึ่งไม่มีอะไรแตกต่างกันแต่ถ้าว่าใช้อารมณ์ที่เป็นทิ์ไปพิจารณาอารมณ์ของจิตตามที่กล่าวมาแล้วในวันก่อน เป็นเรื่องจิตของท่านที่อยู่ในฌานโลกี <c oughs> แต่ขอได้โปรดทราบว่าการที่เราจะรู้จิตของผุ้คนใดอยู่ระดับไหนนั่นเราจะต้องรู้จิตของเราเองก่อนคือเราต้องขึ้นระดับนั้นเราจึงจะรู้ถ้าเรายังเป็นผู้ยังไม่เข้าถึงปฐมฌาน เราก็จะไปรู้เรื่องราวของท่านที่เขาไปถึงเข้าถึงว่าถมไม่ชานไม่ได้หรือว่าเรายังไม่รู้เราไม่ได้ชานอันใดก็ตามเราไม่สามารถจะรู้เขาได้เราจะรู้ได้แต่เฉพาะเราเข้าถึงเท่านั้น <c oughs> ชานใดที่เราเข้าถึงแล้วชานนั้นเรารู้ถ้าเขาต่ำกว่าเราเรารู้ถ้าเขาสูงกว่าเราเราไม่รู้นี่เป็นกฎธรรมดา เน้ส่วนใหญ่เวลานี้คนที่ยังเสพกามอยู่ก็ยังมีอุตสาหย่องเข้ามารู้จิตความเป็นพระอริยเจ้าของพระท่านบางท่านมีหลายท่านในกันที่พยากรณ์จิตของท่านคนนั้นใช้พยากรณ์จิตของท่านคนนี้ดีไม่ดีก็พยากรณกรอารมณ์จิตของพระพุทธเจ้าว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ยังบอกว่าจิตของพระพุทธเจ้ามีแปดสิบเปอร์เซนบ้างจิตของพระประานมีแปดสิบเปอร์เซนบ้างจิตของฤางงษีเลี้ยงดำมีเจ็ดสิบห้าเปอร์เซนตบ้างกวาาจริงจิตของฤาษีเลียงดำนี่ไม่สําคัญจะว่ามีกี่เปอร,ร์เซ็นต์ไปเจ็ดสิบห้าเปอร์เซนต์แล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซนต์นี่ไม่สําคัญ สำคัญว่าท่านผู้นั้นรู้ได้อย่างไงว่าจิตของพระพุทธเจ้ามีแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรไปเครื่องวัดท่านผู้นั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือยังในเวลานี้มีเยอะการพยากรณ์ว่าท่านผู้นั้นเป็นอะไรท่านผู้นี้เป็นอะไรรู้สึกว่าจะเดากันมากเกินไปเรื่องอย่างนี้ถ้าเราจะรู้เราจะต้องเป็นผู้ถึงก่อน ถ้าเรายังไม่ถึงเพียงใดเราก็ไม่สามารถจะทราบอารมณ์ของบุคคลอื่นได้ถ้าเราคิดว่าเราทราบนั่นก็คือตัวปาทานมันกินใจของท่านเสร็จแล้วเชื่ออะไรไม่ได้ดีไม่ดีมันจะพาท่านลงนรกไปนี่ต่อน,นี้ไปเราก็มาพูดกันถึงอารมณ์ใจของพระอริยเจ้า ้าเราฝึกเจตวปริยาณก็ต้องฝึกดูจิตของเราเป็นสำคัญอย่าไปสนใจจิตขาองคนอื่นสำหรับจิตที่เข้าถึงระดับฌานสี่หรืออรูปฌานคนดีก็มีสภาพเป็นแก้วใสเหมือนกันเมื่อจิตของพระอริยเจ้าตามที่รับฟังมา แต่กล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่มีอารมณ์วิปัสนาญาณเข้าถึงจุดเริ่มจะเข้าถึงกิดเป็นพระอริยเจ้าคืออารมณ์วิปัสนาญาณเริ่มมีอารมณ์แจ่มใสเป็นวิปัสนาจริงๆไม่ใช่วิปัสสนึกวิปัสนาจริงๆก็ได้กิการรู้แจ้งเห็นจริงการยอมรับนับถือความไม่ดีของขันห้า แล้วความเป็นมาของโลกกฎธรรมดามันเป็นอย่างไรจิตใจเริ่มยอมรับนับถืออย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีอารมณ์เข้าถึงวิปัสสนาญาณสภาวะอย่างนั้นดวงจิตที่ใสเป็นแก้วสำหรับชาญสีหรือบางทีท่านผู้นั้นยังไม่ถึงชาญสีกระแสจิตที่มีความใสยอยู่บ้างตามสมควร แม้แต่เป็นพื้นผิวขอ,ขอบขอบทั้งหมดจะกลายเป็นปลายกายพลิ้วแพรวเข้ามาในระยะขอบถ้าอารมณ์จิตของท่านบนนั้นเป็นบริโภดาบันควา,ามแพรวจะปรากฏขึ้นประมาณหนึ่งในสี่ของระดับของจิตก็เหมือนกันถ้าเป็นสกิทาคามีเข้าไปก็ก็เข,เข้าไปสองในสี่ ถ้าเป็นนาคามีเขาก็ไปสามในสี่ถ้าเป็นพระหันก็เหมือนกับดวงดาวประกายพึกทั้งดวงมีสําหรับท่านที่ฝึกในสายนี้เฉพาะจุดแต่การฝึกนี้ย่อมไม่เหมือนกันบางท่านก็ดูเฉพาะจิตบางท่านก็ดูอทิษฐานและกายเลยทีเดียว อาทิตสมาในกายก็คือรูปของจิตที่เป็นรูปตัวตนเป็นบุคคลอยู่ภายในที่เราเรียกกันว่ากายในกายในกายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสา์สันดาตรัสย่อมมุ่งหมายเอาสองอย่างคนที่ยังไม่ได้เจโตปริยญา,านก็ดูเฉพาะอาการกายที่เป็นอาการสามทิบสอง ท่านที่ได้เจโตัวปริยายาณก็ดูกายที่ที่เราเรียกกันว่าจิตมันเป็นอาทิตสมารกายคือเป็นตัวเป็นตนเห็นพาพเมื่อไรรู้เห็นตัวนอกมามเมื่อไรเห็นตัวในเมื่อน,นั้น <c oughs> <c oughs> เรื่อตาของท่านเป็นตาสองชั้นตาเนื้อดูดูกายนอกตาตาในดูกายใจ <c oughs> นี่บุคคลบุญใดในขณะนั้นจะมีกำลังใจเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรันเป็นมนุษย์เช่นเลวเป็นมนุษย์เช่นดีเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นฟาริยะผลจะปรากฏมาตามกระแสของใจอาทิตย์สมาในกายจะบ่งชัดว่าท่านผูน้นี้เวท่าตายไปเวลานี้จะไปไหน <c oughs> และเวลานี้ระดับจิตของท่านเข้าสู่ความเป็นพระอริยะชั้นไหนตอนนี้บรรดาท่านผู้รับฟังจงจำไว้ได้วยว่าถ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้าเราก็รู้ความเป็นพระอริยเจ้าของท่านของท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้เหมือนกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราต้องเป็นพระอริยเจ้า้ดยความจริงการฝึเกเจตุปริยา,ยาน,นี้มีประโยชน์มาก สำหรับจะได้ไว้แก้ไขจิตของตัวเองไม่ใช่ฝึกไว้อวดชาวบ้านไม่ใช่ฝึกไว้ตรวจอารมณ์ของชาวบ้านถา้ามัวไปนั่งตรวจอารมณ์ของบุคคลอื่นเราไม่ได้ตรวจก็แสแดงว่า <c oughs> เราช่วยกวาดบ้านให้ชาวบ้านเขาเตียนไปแต่บ้านของเรามันรกจะเกิดประโยชน์อะไร การฝึกทิพยุกุยานยก็ดีจตุปปาแต่ยานก็ดีเจโตวริยานก็ดีปุเพนิวาสานุสติยานก็ดีเ um <t une> ขาฝึกว่าชำระจิตของตอนเองเท่านั้นที่มาว่ากันต่อไปอารมณ์จิตทิพยุกุยานแล้วก็สามารถจะใช้ได้ต่อไปเึงาตีตาัญญางสยานยานรู้เรื่องราวในอดีตรู้เรื่องราวในอดีตของบุคคลทั้งสัตว์และวัตถุ รู้เรื่องราวในอาน,านาคตของคนของสัตว์และวัตถุรู้ได้ไม่ใช่รู้ไม่ได้เราจะต้องไปเรียนที่ไหนก็ไม่ต้องเรียนเรียนจากทิพยคุยานนี่เองถ้าคล่องแล้วก็ใช้ได้หมดนอกจากนั้นก็รู้ได้ถึงยาถากรรมตายานรู้สภาวะของความสุขและความทุกข์ของคนและสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้แล้วก็อยู่ในโลกอื่น ว่าท่าน,นหลายเหล่านั้นมีความสุขและความทุกข์กมาได้เพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยรู้จุดเองความสุขและความทุกข์ตอนนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเราเองยังมีความสุขดีไม่เท่าเขายานตัวนี้มีความสำคัญมากเราก็อยากจะสุขเท่าท่านพวกนั้นแล้วทำยังไง เราก็ดูท่านพวกนั้นที่ท่านพวกนั้นมีความสุขเพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัยเขาทําแบบไหนจี่มีความสุขอย่างนั้นเราก็ทําบ้างมันก็สุขไม่ใช่ไปแข่งดีกับท่านแต่ว่าทําตามท่านที่มีอารมณ์ใช้ที่เรียกเราว่ามุทุตาพรอยินดีกับบคุคคลอื่นที่ได้ดีมารู้ว่าเขาดีแบบไหนเราก็ทําตามนั้นเราก็ดีตามเขา นี่เป็นอนุวัตยานต่างๆคือจุตูปปาติยานรู้การเกิดและการดับของสัตว์ก็ดีเจโตปริยานรู้วารนณำจิตของบุคคลตนเองและบุคคลอื่นก็ดีปเพนิวาสานุสติยานรู้จักการะลึกชาติได้ก็ดีอตีตามพิยานรู้เรื่องราวในอดีตก็ดีอานาคตังสิยานรู้เรื่องราวในนาคก็ดี พัจุปนองิยานรูปผลของกฎของกรรมก็ดีสิ่งตั้งหลายเหล่านี้ไม่ต้องสร้างใหม่ถ้าเราสร้างทิพยคุยานได้อย่างเดียวมันก็ได้หมดถ้าได้ตามนี้แล้วก็ถือว่าเราได้สองในวิชาสามก็ในวิชาสามได้นเขียนในบุคบอกว่าหนึ่งทิพยคุยานสองปุเพนิวาสานุสติยานท่านเขียนไม่สอง แต่ที่เราใช้ได้จริงๆมันใช้ได้แปดคือหนึ่งทิฏฐิคุยานสองจุตูปปาติยานสามเจตูปริยา,ยานสี่ปุเพนิวาสานุสติยานห้าตีตังติยานหกอนาคตังติยานเจ็ดปัจจุปนางติยานแปดยะถากรรมุตายาน ยานทั้งหมดนี้เราต้องสร้างให้ได้ในระยะที่เราอยู่ในชา้นโลกียังไม่เข้าถึงพระโสดาบันเ <c oughs> มื่อได้ยานทั้งหมดนี้แล้วจะเรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสามยังไม่ได้ <c oughs> คําว่าเตวิโชว,วิชาสามต้องเพิ่มอาสวะขยายานมาอีกหนึ่งความจริงในตําแบบเดิมเขาเรียกสองวิชาสองไม่ใช่วิชาสาม แต่สมเด็จพระมาหาสมณเจ้ากรมพยาวิชิรยานมโรรสมี่ตามที่คนอื่นเขาเขียนไว้เกิดไม่ทันท่านเขาบอกว่าท่านเติมมาอีกหนึ่งคืออาสวัคยายยานการเติมเข้ามาแบบนี้ก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนมันเป็นความดีที่ช่วยส่งเสริมให้เขาถึงนี่ถ้าเราฝึกได้แปดในวิชาเอาวิชาสามวิชาสามแต่เราได้แปดแล้วเนี่ย สองในวิชาสามก็ได้ก็กกกแล้วกันถือว่าน,นึ่งได้คิดทิพยคุญานสองปุเพนิวาสานุสติญาณโดยความจริงเป็นแปดเมื่อได้ถึงตอนนี้แล้วการใช้กำลังจิตจะต้องมีอารณ์จิตทรงอยู่ในฌานสี่ตลอดเวลาถ้าจิตเข้าไปถึงฌานสี่ญานทั้งหลายเหล่านี้จะใช้ได้ดีไม่ได้และก็จะได้ครบไม่ได้ เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วจะใช้ยานประเภทนี้ได้ดีก็ต้องฝึกตั้งเวลาในการทรงตัวของจิตมิเช่นนั้นเราจะรู้อะไรให้จริงจังนานเนิ่นานละเอียดละอละอ,อไม่ได้การทรงฌานเป็นของสำคัญการรักษาอารมณ์จิตให้อยู่ในฌานสี่เป็นความหนักสำหรับบุคคลผู้ฝึกใหม่ แต่เราต้องทําให้จินจะเห็นว่าเป็นของสบายเป็นของง่ายจะใช้กําลังชาญนสีเมื่อไรก็ชั้นได้ทันทีแล้วตั้งเวลากําหนดจิตไว้ว่าเวลานี้เราต้องการพูดกับผีพูดกับเทวดาพูดกับพรมนานเท่าไรเราก็พูดได้ตามอธัธยาศัยนั่นเรียกว่ากําลังใจของเราทรงชาญนเป็นปกติมีอารมณ์เข้มแข็งพอเกินกว่าที่เราจะเป็นระโสดาบัน ความจริงการฝึกสองในวิชาสามนี้ใช้เวลามากกว่าการเป็นประสดาันการฝึกก็สู่ความเป็นพระรีเจ้าขั้นประสดาันทําได้สบายกว่านี้มากแต่ในเมื่อเราใช้กําลังใจเข้มแข็งได้ขนาดนี้ถ้าเราจะทําตนนี้เข้าถึงความเป็นพระรีเจ้า ความจริงถ้าจิตแข็งอย่างนี้แล้วถ้าตายเต้าเป็นประโซดาสิกิทาคานาคารัานตามลำดับก็รู้สึกว่าจะสวยเต็มทีท่านในปฏิบัติประเภทนี้แล้วโดยมากท่านจะตัดลักคิววิ่งตรงจุดอรหัตผลแต่ก็ไม่แน่นักอาจจะไปถูกกำแพงใหญ่ชนชนไม่แตกตีไม่พังที้คนได้ เป็นอันว่าการรวบรวมกำลังใจเพื่อความเข้าถึงประโสดาบันจะย,ยากไหมเราเป็นผู้ทรงชานสีถ้าเราไม่มีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยเราก็เป็นผู้ทรงชานสีไม่ได้ทรงวิชาแปดประการตามที่กล่าวมาแล้วนี้ไม่ได้ มีการที่จะทรงได้ก็เพราะอาศัยความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในประธรรมมีความเคารพในประสงรายการดีสองถ้าสินห้าของเราไม่บริสุทธิ์สินบกพร่องสินห้าก็ดีสินสิบก็ดีสินสองรอยยี่สิบเจ็ดก็ดีในขณะใด,ดสินที่ไม่บริสุทธิ์จิตนั้นว่าจะมอมองอุปาทานจะกิน อย่าใช้ยานนี้เป็นไปตามความประสงค์ไม่ได้มีถ้าใช้ได้แต่ใช้ผิดผิิดพลาดเอาแน่นอนอะไรนักไม่ได้ฉังนั้นผู้ที่จะทรงยานทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นปกติก็ต้องทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาเมื่อทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ที่เป็นอกุศลมันก็ไม่มีเมื่ออารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่มีมันก็มีแต่อารมณ์ที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลมีอยู่แล้วจิตมันจะละมันจะทําลายศินได้ยังไงถ้าหากว่าจิตยังทําลายศินอยู่ก็จงระวังอุปาทานแม้แต่ทิ่ปิคุยญญานเบื้องต้นก็ใช้เอาดีอะไรนักไม่ได้ขณะใดถ้าจิตคลาดจากสินขณะนั้นอารมณ์จิตก็หมัวหม่องความเศร้าหมองเกิดขึ้นอารมณ์ความแจ่มใสมันก็ไม่มี ในเมื่อแจ่มใสไม่มีเหมือนกับแว่นตาที่มันไม่ใสมองอะไรมันก็ไม่ถนัดนีล่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารักษาอารมณ์จิตได้อย่างนี้ถ้าต้องการความเป็นพระเรียเจ้าก็เป็นของไม่ยากเพราะจิตเราชนะนิวรณ์ทั้งหมดได้แล้วถ้าจิตไม่ชนะนิวรณ์ผู้ยานต่างๆมันมีไม่ได้ถ้าจิตชนะนิวรณ์หมดเราต้องการอะไร เรายังขาดอะไรอยู่อีกหนึ่งมรณาโนสติกรรมฐานหรือว่าการพิจารณาไว่ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรายังไม่ได้ใช้ถ้ากําลังใจของเราเข้มแข็งแ,งแบบนี้เราก็ใช้ไม่อยากถ้าหากว่าเราสงสัยว่าอก,การเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นจริงหรือไม่จริงคนเราเกิดมาแล้วกี่ชาติกี่ชาติจริงหรือไม่จริง เราก็ใช้อติตังติยานถอยหลังเข้าไปแล้ใช้ปุเพนิวาสานสุสติยานถอยหลังเข้าไปมันก็จะไปพบความจริงนี่เรื่องสงสัยมันก็ไม่มีคนทําความชั่วตกนรกความทําความดีไปสวรรค์นนะันพรมเป็นความจริงไหมเราก็ถอยหลังตัวเองเราลงไปว่ามันเคยตกนรก,นรกมาแล้วกี่ชาติ เคยเป็นเทวดาเคยเป็นพรหมมาลกกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นดีกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นเลวกี่ชาติเคยเป็นสตัตว์ทดีชันกี่ชาติแต่รายชาติที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยมันก็เป็นของไม่ยากและคลําต่อไปจะคลําทาไมขั้นระโสดาบันหรือขั้นสีธาคามีขั้นนาคามีคลัายันป้ายถึงอาหารหันเลย พราะถ้ากำลังทรงได้แบบนี้พอแล้วพอตรงไหนล่ะพระพุทธเจา้าท่านบอกแล้วว่าคนที่ทรงอารมณ์ได้ถึงขนาดนี้ถ้ามีกำลังจิตแก่กล้าก็เป็นอรหันต์ได้ภายในจิตวันถ้ามีกำลังจิตอย่างกลางก็เป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดเดือนถ้ามีกำลังอ่อนที่สุดก็มีเป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดปีไม่ใช่ครบ เราก็จะไปนั่งรอเจ็ดปีทําไมอย่างเลวที่สุดถ้ามัอยู่ภายในขอบเขตก็เจ็ดเดือนมันก็หมดเช่นกันเพราะเรามีจุดพิสูจน์ได้ทุกอย่างว่าพื้นที่พระพุทธเจ้าว่าคนที่จะเป็นพระโสดาบันได้ต้องมีศีลบริสุทธิ์คนที่มีศีลบริสุทธนะิ์เนี่ยเขามีความสุขขนาดไหนเป็นเลือกดูในเทวดา คนที่มีความเคารพในพระพุทธรธรรมระสงค์เขามีความสุขขนาดไหนไปเลือกด,ดูได้บนสวรรค์ไปถามเทวดาแต่ละท่านไปไล่เบี้ยจากท่านว่าท่านมีความสุขขนาดไหนถ้ามีอะไรเป็นปัจจัยที่ราชาเทวิดาถาวายเข้าต่อแก่พระบ,เบเาเจกพระไตรจ้าเพียงขันเดียวก็เป็นเทวดานี่เคารพในประสงค์ให้่าน ท่านมเดกุณลีเทพประบุตินึกถึงพระพุทธเจา้านิดเดียวก็เป็นเทวดานี่เป็นผู้ทานในสติกรรมงฐานพอใจในนพอใจในพระพุทธเจา้าอย่างท่านทรมิการอมบาศกมีความพอใจในธรรมอยากฟังอยากสวดมนต์อยู่เสมอนี่เป็นธรรมนี่เป็นการเคารพในประธรรมท่านก็เป็นเทวดาตัวอย่างเห็นชัดได้คนที่ปรามาร่ภะรตนตรยัยตัวตัวอย่างเทวเทวทัตและพระโกกาลิกา บวชได้ฌานสมาบัติได้ปัญญาถือตนว่าเป็นคนดีอวดดีแข็งดีกว่าพระพุธทธเจ้าเพื่อขบทคิดคตจะยึดอำนาจปกครองสงแทนพระพุทธเจา้าม่ที่สุดเขาวพวกนั้นไปไหนเขาวพวกนั้นก็ไปอาเวจีมหมานรกตัวอย่างมันก็มีอยู่แล้วเังนั้นการทรงศินเป็นของดีเป็นเทวดาได้เราก็กลับมาตั้งใจทรงศินไท้กำลังใจมันก็มี แลการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์เป็นของดีประสวรรค์ได้เราเห็นตัวอย่างมาแล้วเราก็มาตั้งใจเคารพพระพุทธธรรมประสงค์ไม่ต้องใช้แต่ปัญญาพิจารณาอย่างเดียวไปดูเองด้วยตอนนี้ก็มาดูท่านที่เป็นพระอนาคามีท่านตัดการมลาคาทิ้งไปท่านตัดปฏิฆาทิ้งไปด้วยกําลังใจแบบไหนเราก็ไปถามท่าน ถามท่านดูว่าท่านทําแบบไหนท่านบอกชัดๆร่างกายมันสกรปรกนะัเธอนะอย่าไปยุ่งกับมันเลยร่างกายผู้หญิงร่างกายผู้ชายที่พอใจก็ว่าสวยสดงามมันไม่มีอะไรมันมีแต่กลิ่นเหม,ม็นมันมีแต่ของโสโครกน่าสีสเสียนเราได้ทิยฐุยานมองลงไปได้ยาน ว,ว่าสภาวะร่างกายของคนเราที่ต้องการมีความรักกันมันดีแล้วมันชั่วมันเห็นชัดเห็นชัดเห็นทนหนัดเห็นไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเห็นเป็นปกติเห็นอยูงทั้งอยากจะไเกียนแล้วมันจะไปรักกันตรงไหน,นก็ตัดได้ทันทีให้ความโกรธความชั่บดีก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการใด คนมักโกรธตายไปแล้วไปโรงนรกมีแต่ความเล่าร้อนใจตัดการตัดความโกรธเส้นได้เป็นพระสิกิทาคขามีอารมณ์นี้ไม่ใช่คนยากมันจะมาแบบไหนก็ใช้ว่าจาว่าช่างมันช่างมันช่างมันมันด่าก็ช่างมันมันชมก็ช่างมันจะรวยก็ช่างมันจะจนก็ช่างมันมีมากก็ช่างมันมีน้อยก็ช่างมันหากินตามกําลังความสามารถโดยสมาชีวะ อย่างนี้มันก็หมดเรื่องมันก็ไม่ได้เปลืองเวลาไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะดุดและก็ในการต่อไปถ้าเราจะเป็นพระอรหันต์ก็ถามพระอรหันต์ท่านดูก็จริงไม่ต้องถามก็ได้มีทิพยุุคยานแล้วเป็นเรื่องเล็กๆเ,เล็กตรงไหนแค่รูประชานะรูประชานดูท่านพระ เทวทัตกระแต่งโกการิกะท่านมีรูปฌานได้ได้พิญญาสมาบัติก็เสด็จลงไปเว้อเวจีมหานรกไปนั่งหลงไหลไปฝันเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเราจะมานั่งถือตัวถือตนด้วยมานะทิฏฐิแล้วก็รู้แล้วว่าไอ้ตัวไอ้ตนนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถือเท่าไรลงนรกมากเท่านั้น คนและสัตว์มีสภาวะเสมอกันเพราะคนทุกคนที่เกิดมาในโลกต่างคนต่างก็เคยรวยต่างคนต่างก็เคยจนต่างคนต่างก็เคยสวยต่างคนต่างก็เคยมีอำนาจวาสนาต่างคนต่างก็เคยเป็นสัตว์นรกเป็นเปนเตรตอสุรกายสัตว์ทิริลี้ยมาแล้วต่างคนต่างก็เคยเป็นเทวดาและพรหมมาแล้วไอ้ที่ต้องมาเป็นคนนี้ก็มาตามผลของกรรมน่าจะไปนั่งถือตัวถือตนเพื่อประโยชน์อะไร แล้วก็วางเส้นได้แบบสบายปอถัจจะอารมณ์ใจที่คิดว่าแค่นาคามีดีมันก็ไม่ดีนะักเพราะมันยังต้องมีจิตใช้ทีิพยุกยคยานพิจารณาสังนี้ก็จะเห็นผลว่าไหนไหนเราก็เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแล้วก็ไปนิพพานมันเสลยหมดเรื่องหมดราวเอาจิตจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์พออ่อ่าลืมไปนะ เลืมบอกไปว่าคนที่ฝึกทิพย์ยุคยานแล้วเริ่มตั้งแต่เข้าถึงโคตรภูยานทิพย์ยุคยานเริ่มมีอารมณ์แจ่มใสตอนนี้เห็นพระนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใสแจ่มใสเห็นยังไงเห็นว่านิพพานสูญย,ย,ยังไงเลยสูญ์ดยไม่สูญทำให้มันถึงเองเมื่อได้ทิพย์ยุคยานแล้วทําจิตนี้เข้าถึงโคตรภูยาน ه, โคตรภูยานเข้าถึงได้ไหมมันเดียวเดียวเท่านั้นเดียวเดียวถึงโคตรภูยานแป๊บเดียวก็ถึงพระโสดาบันตอนนี้แหละสภาวะของทิศยุูยานจะบอกชัดเรื่องสภาวะนิพันธ์ว่านิพันธ์มีสภาพศูนหรือไม่ศูนหรือว่าถ้าไม่ศูนอยู่ตรงไหนมีสภาวะเป็นยังไงนี่ตามที่บอกกบับบรรดาท่านทั้งหลายไว้แล้วว่าถ้าเราจะคุยกัเรื่องพระนิพันธ์แล้วก็ ้าจิตใจของท่านยังไม่เข้าถึงพระโสดาบันอย่าเพิ่งคุยกันเลยเรื่องนิพานแล้วขอได้โปรดอย่าเดาเป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการธรมรมารมณ์เข้าถึงสองในวิชาสามที่เรียกว่าทิฏย,ยคุยานุปุเพนิวาสานุสติญาณริจะกล่าวกันโดยในใช้กําลังใจได้โดยละเอียดก็คือญาณทั้งแปดประการตามที่เราจะพึงใช้ได้ อารมณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นมาได้แล้วไซก็สามารถทําจิตใจของเราให้ตัดกิเลสเป็นสมุทเธประหารได้เพราะว่าเราสามารถจะชําระกําลังจิตใจของเราเองให้เข้าถึงจุดพราเราจะคอยดูใจของเราได,ได้ทุกวันว่าวันไหนใจมีสีอะไรท้สีเลวก็ตําหนิสีดีก็ไม่ควรยับยัง้งทาให้จิตใจของเรานี้นั้นมีอารมณ์ผ่องใสมีมีความแจ่มใสไม่แก้วเป็นประรกลพึจะตลอดเวลา จิงจะชื่อว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดโดยทวนน้าที่ปฏิบัติมาแล้วในด้านนี้เป็นผู้ทรงวิชาสามหมายความว่ามีอารมณ์เป็นทิพย์สามารถะระลึกชาติได้โดยยอตามที่กล่าวมาแล้วก็มีอาสวะคยายานอรบรรดาพระยาวโยคาวาจรทุกท่านการเวลาที่จะพูดกันก็หมดแล้วตอนนี้เขาขาอยุติวัตถเพีงยงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดี์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี